สวัสดีครับทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสุ่มหาจักรพรรดิเด็ก
何それ、くだらないな。
SSR ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะกล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องของชุดเซตนะครับ
何それ、くだらないな。
ชุดที่ควรให้จักรพรรดิเด็กใส่นะครับผม เราก็จะมาทดลองให้ดูว่าจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวกควรจะใส่ชุดไหนระหว่างชุดอัศวินนะครับ ซึ่งชุดอัศวินเนี่ยจะเพิ่มการโจมตีทุกๆ1ลายครับ เพิ่ม 10% มากสุด3ชั้นนะครับ เหมาะสำหรับตัวละครที่มีการโจมตีหมู่ วันนี้ก็จะมาลองทั้งชุดเซตอัศวิน แล้วก็ชุดมือปืนครับผม ชุดมือปืนนี่ถ้าติด critical ก็จะเพิ่ม damage ทันทีครับผม 15% damage ทั้งหมด แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองครับ 8% ซึ่งชุดไหนมันจะเหมาะกับจักรพรรดิเด็กมากกว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทดลองให้ดู เราไม่รีรอครับผม เราก็ไปใส่ชุดให้จักรพรรดิเด็กกันเลยครับ
何それ、くだらないな。
ไปที่เซตแรกกันเลยครับ จะเป็นชุดอัศวินนะครับผม เราจะใส่ชุดที่ไม่มีออฟรองเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ เราก็จะใส่เป็นโจมตีแล้วก็ป้องกันอะไรพวกนี้นะครับ ที่ให้มีแค่พลังโจมตีล้วนๆก็พอ จะเลือกเป็นชุดเซตสีม่วงนะครับ เพราะว่ามันหาง่าย อันนี้มีโจมตีเราไม่เอานะครับผม มันจะเกิดการคลาดเคลื่อนของข้อมูลนะฮะ แหม มาซะเป็นแนวทดลองวิทยาศาสตร์กันเลยครับ มาที่ตัวนี้ครับ เอาเป็นโจมตี SP โอเคครับผม จักรพรรดิเด็ก SSR ของเรานะครับ เมื่อใส่ชุดเซตอัศวินไปแล้วนะครับผม ตอนนี้มีพลังโจมตีอยู่ที่ 245,308 นะเราก็จะมาทดลองครับ ซึ่งตัวรับตีนของเรานะครับผม แน่นอนครับผม คัดเลือกไว้แล้วครับผม คนเดิมคุณฝ้ายเดอะคิง ขออนุญาตนะครับ <laughs> ผมจัดทีมที่รีด damage ของจักรพรรดิเด็กออกมาให้เยอะที่สุดทีมนี้ครับผมใช้คอบาคุซันครับผม ขออนุญาตเปิดอนิเมะในการต่อสู้นะครับผม เอาละครับผม จังหวะนี้ ให้มูเมง buff ความเร็วไปครับ จักรพรรดิเด็กครับผมไปเลยครับหมานางฟ้อยของเรา damage อยู่ที่8.3 ล้านครับผม เราจะทดลองกันทั้งหมด 3 ครั้งนะผม ครั้งแรกไปครับ8.3 ล้าน ครั้งที่ 2 ครับผม ดูซิครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ ไปครับหมานางฟ้อยลูกพ่อ บึ้ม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  ครั้งนี้อยู่ที่8.2 ล้านครับผม ครั้งสุดท้ายครับผม มูเมงไรเดอร์ buff ความเร็ว เพิ่ม up เพิ่ม buff กระหน่ำไล่โจมตีไปครับคิบะ จัดไปครับ ulti หมานางฟ้อยของเรา บึ้ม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  damage อยู่ที่ 8 ล้านครับผม โอเค รู้สึกว่าจะมีความคลาดเคลื่อนของข้อมูลสูงนะครับผม damage อยู่รวมๆอยู่ประมาณที่ 8 ล้านเศษๆนะครับสำหรับชุดเซตอัศวินมาที่ชุดเซตของมือปืนกันเลยนะครับ
何それ、くだらないな。
สำหรับชุดเซตมือปืนนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเซตไหนจะดีกว่ากัน ถ้าเซตไหนดีผมก็พร้อมเปลี่ยนภายในคลิปนี้เลยครับผม ไม่รีรอครับผม เราต้องคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครของเรานะครับ เอาเป็นโจมตีป้องกันนะครับสำหรับโจมตีป้องกันเหมือนกันครับ เซตสีม่วง แต่ชุดถามว่าชุดไหนหาง่ายกว่ากันก็คือชุดอัศวินนะครับผม จะหาง่ายกว่าเยอะเลย ส่วนชุดเซตพวกมือปืนแฟตพวกเนี้ย มันต้องไปตีบอสพวกโกเคสึเกโรเกโรนะครับ ตอนนี้ผมก็ตีเกโรเกโรอยู่เอาเป็นโจมตีป้องกันนี่ครับ โอเค พอใส่ชุดเซตมือปืนนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 250,000 นะครับผม เนื่องจากว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีของเรา 8% อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ damage ก็จะเยอะกว่านิดหน่อย ไม่ถึงกับมากเท่าไหร่นะ ก็ไปดูครับผมสำหรับคนเดิมของเราตัวสุดยอดในการรับตีนนะครับผมคุณฝ้ายเดอะคิงครับผม ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ผมต้องขออภัยคุณอย่างมาก ซึ่งผมตีคุณทุกคลิปเลยครับไม่ใช่แล้ว ทีมคุณคือทนมือทนตีนผมมาก แต่ขออนุญาตนะครับ ครั้งนี้เอาละมาครับเมงไรเดอร์เพิ่ม buff กระหน่ำไปครับอิบะไล่ตี มานั่งฟอยไปเลยลูกพ่อ
僕塾あるから帰っていいかな。
ปึ๊บ damage อยู่ที่9 ล้าน 3ครับโอ้โหอย่างเห็นได้ชัดเลยตอนนี้ ไม่แน่ครับผมอาจจะแค่ติด critical เยอะขึ้นเฉยๆ โอเค ครั้งแรกไปแล้วครับ9ล้าน 3 ครั้งที่ 2 ครับ
いいかな。
มานางฟอยไปครับ ครั้งนี้อยู่ที่9ล้านถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่เล่นๆเลย
僕塾あるから帰っていいかな。
ครั้งนี้อยู่ที่8ล้าน8ครับ damage เฉลี่ยเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ9ล้านครับผม ซึ่งมากกว่าชุดเซตอัศวินอย่างเห็นได้ชัดแต่ผมจะไม่ลองกับชุดเซตอื่นๆ
ないな。
อย่างเช่น ชุดเซตของนักดาบนะ เพราะว่ามันจะเป็นเซตเดียวกันเลยกับของอัศวิน เพียงแต่แค่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนรูปร่างก็แค่นั้นแหละ เซตอื่นมันจะเป็นเซตเหมาะสำหรับการโจมตีเดี่ยวกับไล่โจมตี อย่างเช่นเซตมาเฟียนี่ผมคิดว่าจักรพรรดิเด็กไม่เหมาะครับผม มันต้องเซตที่แบบว่าโจมตีหมู่ หรือ เราจะมาลองกันอีกเซตหนึ่งก็คือเซตมั่ว เซตมั่วนี่คือจับรวมๆกันครับ อันไหนออฟมันดีหน่อยเขาก็จับรวม แต่ผมขอเป็นว่าไงดีระดับสีม่วงก็พอนะครับผม อ่ะ นี่ครับโจมตี SP ไปเลย ชิ้นแรกเป็นโจมตี SP นะครับ เอา ขอโทษขออภัยครับ ขออภัยทุกท่าน เราเผลอไปใส่ชุดอัศวินนะผม เราต้องเอาชุดมั่วๆนะผม ผมจะหาเป็นโจมตีแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ โบนัสต่อสู้ โอเค สำหรับเสื้อไปแล้วครับ ชุดเซตมั่วนะครับ อันนี้คือชุดเซตมั่ว มั่วคือเน้น damage ล้วนๆเลย อ้าว ไม่มีครับผม อ่ะต่อให้เลยอ่ะ ต่อให้เลยชิ้นนี้ อ่ะต่อให้อีกชิ้นเลยอ่ะ โอเค เอาละ ชุดเซตมั่วนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 280,000 เยอะมาก <laughs> แล้วเราก็จะไปดูครับสำหรับคนที่ทนมือทนตีนเรามากที่สุด คุณฝ้ายเดอะคิง มูเมงไรเดอร์คำรามครับ ไอจักรพรรดิเด็กจิบะไล่ตีครับผม จังหวะนี้
僕塾あるから帰っていいかな。
มานางฟอยครับผมไปครับ ulti อยู่ที่8,600,000นะครับผม ก็อยู่กึ่งกลางระหว่างชุดเซตอัศวิน และก็ชุดเซตมือปืน อันนี้เป็นการทดลองครั้งที่1ครับสำหรับชุดเซตมั่ว ไปครับมานางฟอย
僕塾あるから帰っていいかな。
บึ๊บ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 8,300,000 ครั้งนี้ก็ถือว่าน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับผม ก็ไม่แปลกครับผมมันก็ damage คลาดเคลื่อนกันเป็นธรรมดา มานางฟอยลุยเลยลูกพ่อ
から帰っていいかな。
บึ้ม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 โอ้โห9,300,000ทำไมมันขึ้นมาเยอะกว่าเดิมล่ะ <laughs> ฮะ damage ค่อนข้างแกว่งนะครับผม ค่อนข้างแกว่งนะครับสำหรับชุดเซตมั่วๆ แต่ถ้าให้ชัวร์ผมขอแนะนำว่าเป็นชุดเซตที่แบบว่า เป็นชุดเซตเลยดีกว่า
くだらないな。
ระหว่างอัศวินกับมือปืน ทีนี้เราก็จะมาลองนะครับ ระหว่างชุดเซตอัศวินที่แบบว่าตีบวกแบบอัดเต็มไปแล้วนะผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ชุดเซตอัศวิน เราจะมาลองครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการถอดเซตออกนะครับผมจากข้อสรุประหว่างชุดเซตอัศวินเซตมือปืน แล้วก็ชุดเซตมั่วนะครับผมก็ได้ข้อสรุปมาว่าชุดเซตมือปืนนะครับ จะเป็นชุดเซตที่ดีที่สุดสำหรับ จักรพรรดิเด็กนะครับผมจากการทดลองของผมเองนะครับ ไม่ใช่ของใครอื่น จากการที่ผมทดลองโดยไม่มีเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนสูงโดยการกำหนดให้ออฟหลักและออฟรองนะครับผมไม่ไปเพิ่มพลังโจมตีทำให้มันส่งผลต่อ ulti ของจักรพรรดิเด็กนะครับผมอันนี้คือวิธีการทดลองของผมนะครับผม เอาละทีนี้ นี่คือเซตอัศวินที่ผมใส่อยู่
から帰っていいかな。
และผมรู้แล้วว่าเซตอัศวินมันด้อยกว่าเซตมือปืนสำหรับจักรพรรดิเด็ก ตอนนี้ damage ของจักรพรรดิเด็กอยู่ที่ 285,000 เราจะไปลองดูเซตนี้ก่อนจะจากมันไปนะครับผม คุณคนเดิมนะครับคุณฝ้ายเดอะคิง คุณจะเป็นตัวรับตีนของผมไปอีกนานนะครับ คุณนี่มันทนจริงๆ damage ของชุดเซตนี้นะครับผมสำหรับคุณจักรพรรดิเด็ก SSR ที่มี skill พิเศษก็คือหมานางฟ้อยของเรานะฮะ ulti อยู่ที่ 10 ล้านนะครับผม ulti เขาอยู่ที่ 10 ล้านนะครับผมก่อนที่จะทำการเปลี่ยนเซต ulti ครั้งแรกอยู่ที่ 10 ล้านของชุดเซตอัศวินที่ทำการตีบวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ulti ครั้งที่ 2 นะครับ
から帰っていいかな。
หมานางฟอยบึ้ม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 ครั้งนี้อยู่ที่9,300,000นะครับ9,300,000โอ้โห มันเท่ากับชุดเซตมือปืนที่ไม่ได้ตีบวกอะไรเลย อันนี้เป็นชุดเซตอัศวินที่ตีบวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายครับ
いいかな。
มานางฟอยลูกพ่อ9,900,000ครับผม damage โดยรวมนะครับ ก็อยู่ประมาณ9 ล้าน up นะครับ9 ล้าน 5ขึ้นไป เราต้องบอกลา นายแล้วแหละ ชุดเซตอัศวินของเรา ชุดเซตอัศวินของเราจะมีออฟความเร็วที่เป็นสีม่วง 1 ชิ้น สีฟ้า 1 ชิ้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นออฟโจมตีเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำการย้ายนะ เราทำการปลดทิ้งเลยนะครับลาก่อนลูกพ่อ เรารู้แล้วว่านายไม่เหมาะสมกับเซตนี้ แต่นายนั้นเหมาะสมกับเซตนี้ครับมือปืนนะครับสำหรับเซตที่ดีที่สุด ผมต้องหาตัวที่เป็นความเร็ว สีม่วง 1 ชิ้น และก็สีฟ้า 1 ชิ้นครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับพลังโจมตีลดมาประมาณ <laughs> 20,000 ไม่เป็นไรครับผมเรายังไม่ได้ตีบวกครับเราก็ข้อ 5,000 เพชรจะพอป่าวะ reset การ์ดครับรีไปเลยรีไปเลยรีไปเลย600 เพชร ลาก่อยเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่3 4ใช่500 เพชรครับไปครับปิวไปแล้วครับ 500 <coughs> เพชรเราปิวไปแล้วทุกคนมาครับมาตีบวกกันครับพลังโจมตีของชุดเซตอัศวินอยู่ที่ 280,000 ใช่ไหมครับ เราก็อันดับแรกมาอัพดาวก่อนความเร็ว1ชิ้นอัพความเร็วอีก1ชิ้นแล้วก็ตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาละมาที่ตีบวกเลยครับอัดไปเลยครับเต็มๆ โอเคตันแล้วครับอัดไปเลยครับเต็มๆ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับผมชิ้นสุดท้ายแล้วอัพไม่ครบนะฮะ เราจะมาลุ้นครับ damage ของจักรพรรดิเด็กตอนนี้อยู่ที่ 310,000ครับผมโอ้โหขึ้นมาเยอะมากนะครับผม ซึ่งเราจะไปลอง damage กันครับโอ้โหพลังอยู่ที่1,700,000ครับ เยอะกว่ายุงอีกนะครับผมเยอะมาแค่10,000มาครับคุณตัวรับตีนชั้นยอดของเราครับคุณฝ้ายเดี๋ยวขอร้องนะครับอย่าเพิ่งตายตั้งแต่ชิบะแมนไล่โจมตีครั้งแรกเลยนะครับอินูแมนชิบะแมนไม่รู้จะเรียกอะไร
何それ、
เรายุติธรรม บึ้มโอ้เกือบตาย
僕塾あるから帰っていいかな。
มานั่งฟอยครั้งแรกครับผม จัดไปที่11 ล้านครับผมเห็นได้ชัดเลย แบบขาดลอยอ่ะบอกเลย เห็นแบบชัดเจนอ่ะ ความต่างระหว่างเซตอัศวินและเซตมือปืนสำหรับจักรพรรดิเด็กนะครับมานางฟอย บึ้ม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 11 ล้านครับผม damage ก็ยังไม่แกว่งนะครับอยู่ที่11 ล้านเหมือนเดิม คำรามยุติธรรม ไล่โจมตีครับผม
僕塾あるから帰っていいかな。
มานางฟอยลุยบึ้ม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 11 ล้านนะครับผมก็เราก็ได้ข้อสรุปของคลิปนี้ไปแล้วนะครับว่าเซตที่เหมาะสมสำหรับจักรพรรดิเด็กที่สุดนะครับผมก็คือเซตมือปืนนั่นเองครับสาเหตุก็เนื่องมาจาก
何それ、くだらないな。
passive ของจักรพรรดิเด็กนะ ที่ เมื่อเปิดฉากนะครับจะเพิ่มอัตรา critical แก่ตนและสหายในทีมแถวเดียวกันนะครับ 25% ต่อเนื่อง2รอบ
僕塾あるから帰っていいかな。
ซึ่ง ถ้าเพิ่มอัตรา critical แล้วนะครับผมมันก็จะไปส่งผลของเอฟเฟกของมือปืนนะครับถ้าติด critical จะเพิ่ม damage ทันที 15% แปลว่ามันจะเพิ่ม damage ทันที 15% หลังจากติด critical นะครับผมแบบมันก็จะ combo กันกับ passive ของจักรพรรดิเด็ก ทำให้เซตนี้มีความแรงเหมาะสมกับจักรพรรดิเด็กมากที่สุดก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมาแนะนำให้คนที่สุ่มจักรพรรดิเด็กไปเหมือนผมนะครับผม หาเซตที่ดีที่สุดให้จักรพรรดิเด็กใส่ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบกันไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายจิบุ๋ย